สวัสดีค่ะ Big Girl นะคะ เลขาของท่านประธาน Big Boy ค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะใน episode ที่สอง ซึ่งวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับกามินดาว TikTok สัญชาติเกาหลี ขวัญใจแน็กชาลีนะคะ กามินเป็นดาว TikTok สาวสวยจากประเทศเกาหลีใต้ เจ้าของรอยยิ้มละลายหัวใจที่ทำเอาแน็กชาลีถึงกับเสียอาการกลางไลฟ์จนแฟนคลับจับจิ้นกันหนักมาก กามินเป็นสาวเกาหลีใต้วัย สามสิบเอ็ด ปีนะคะ นอกจากว่าเธอจะหน้าตาน่ารักแล้วเนี่ย เธอยังเป็นคนเรียนหนังสือเก่งด้วยค่ะ และหารายได้จากการไลฟ์สด เพื่อเป็นการศึกษาต่อระดับปริญญาโท ซึ่งเงินที่เธอจะได้รับก็จะมาจากของขวัญที่ชาวเน็ตส่งให้นั่นเอง โดยกามินมีความสามารถในการเต้นทั้งบัลเล่ต์นะคะ แจ๊ส และเคป๊อป และเคยแสดงบัลเล่ต์บนเวทีใหญ่ๆมาแล้วด้วย พร้อมทั้งรับงานถ่ายแบบและถ่ายโฆษณาด้วยค่ะ กามินเพิ่งจะโด่งดังในโลกโซเชียลเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะ หลังจากที่เธอเริ่มไลฟ์ใน TikTok เมื่อเดือนธันวาคมในปีที่ผ่านมาค่ะ เพื่อรับของขวัญโดยเฉพาะของขวัญเหล่านั้นสามารถแปลไปเป็นเงินได้ ซึ่งเธอไลฟ์บ่อยมากเลยค่ะ บางวันไลฟ์ถึง ยี่สิบ ชั่วโมงเลย อีกทั้งเธอยังร่วมไลฟ์กับคนอื่นด้วย โดยการไลฟ์คู่หรือว่าไลฟ์กลุ่มที่นิยมในเกาหลีอะค่ะ และจะทำเพื่อ battle และจะให้แฟนคลับนะคะ ส่งของขวัญให้ ใครได้ของขวัญมากกว่าภายในระยะเวลาที่กำหนดก็จะเป็นผู้ชนะค่ะ และบังเอิญว่าไลฟ์ของสาวกามินดันไปเข้าตาของดาราหนุ่มแน็กชาลี เขาจึงร่วมไลฟ์คู่ด้วย ทำให้คนมาดูไลฟ์เพิ่มขึ้นหลายเท่าเลยค่ะ จนสาวกามินประทับใจและก็งงไปด้วยในขณะเดียวกัน ซึ่งด้วยเคมีที่เข้ากันนะคะ ทำให้ทั้งคู่เกิดกระแสคู่จิ้น และกลายเป็นคู่จริงในปัจจุบันค่ะ และด้วยกระแสที่เกิดขึ้นนะคะ ทำให้กามินได้มีโอกาสเดินทางมาเมืองไทยค่ะ โดยการเดินทางในการมาเมืองไทยนะคะ ได้มีแฟนคลับไปรอต้อนรับกันจำนวนมาก แต่ในวันนั้นแน็กชาลีไปรับไม่ได้ เพราะติดงาน เขาจึงได้ส่งคุณแม่ไปเป็นตัวแทนต้อนรับกามินแทนค่ะ ยิ่งทำให้แฟนคลับใจฟูมากขึ้นไปอีก พร้อมกับแซวเหมือนแม่ไปรับลูกสะใภ้ตัวเอง ซึ่งต่อมานะคะ กามินได้เผยในไลฟ์ว่า เธอประทับใจมาก ครอบครัวของแน็กชาลีดูแลเธอเป็นอย่างดี ดีกว่าครอบครัวของเธอเองเสียอีก เธอมีความสุขกับการมาเที่ยวครั้งนี้มากค่ะ อีกทั้งยังประทับใจมิตรภาพที่เกิดขึ้นระหว่างเธอกับแน็กชาลีอีกด้วย ส่วนทางด้านของแน็กชาลีนะคะ หลังจากที่เขาได้เจอกับกามิน เจ้าตัวก็ได้โพสต์ร่ายยาวเลยค่ะ ถึง สิบ เหตุผลที่โดนกามินตกเข้าไปเต็มๆ พร้อมสารภาพเลยว่า หลงรักกามินเขาแล้ว ซึ่ง สิบ ข้อที่เป็นเหตุผลของแน็กชาลีนะคะ ที่เขาเคยบอกไว้ก็คือ หนึ่ง หน้ากามินคล้ายคนไทยครับ สอง กามินนอนน้อยเหมือนผมเลย ด้วยเหตุผลหลายๆอย่าง สาม แววตาที่ดึงดูดหลายคนได้ในชั่วขณะ สี่ เขาอายุเท่าผมครับ ห้า เรามีไฝที่เดียวกันด้วย หก กามินเขาพูดภาษาอังกฤษได้ไม่ค่อยเก่งครับ ส่วนตัวผมเองระดับภาษาของผมเรียกว่าโง่เลยก็ได้ เจ็ด เพราะเขามีรอยสัก เขามีลายสักเล็กๆที่น่ารักหลายๆจุดเลยครับ ผมเชื่อว่าแต่ละลายสักก็จะมีความหมายและเหตุผลที่เขาสักต่างๆออกไป แปด เขากินเก่งมากๆ เก้า เขามีความสามารถพิเศษมากมาย ที่เขายังจะไม่โชว์มันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ยกตัวอย่างเช่น การเต้น จริงๆเขาจะโชว์เต้นแบบสุดยอดไปเลยก็ได้ แต่เขาก็เลือกที่จะใช้มันเพียงน้อยนิดให้ดูน่ารักน่ารักครับ สิบ ข้อนี้น่าอายที่สุดเลย คนใกล้ตัวอย่ามาล้อผมนะครับ ผมหลงรักเขาจริงๆ ไม่น่าเชื่อเลย ผมใช้ใจและความรู้สึกจริงๆนะครับ และทั้งหมดนะคะก็คือ สิบ ข้อที่แน็กเคยได้โพสต์เอาไว้นะคะ และต่อมาถึงแม้จะมีดราม่าช่วงหนึ่งนะคะว่าความรักที่กามินมอบให้แน็กเป็นคอนเทนต์หรือเปล่า แต่ฝ่ายชายก็ยืนยันนะคะว่าไม่ใช่ และเมื่อแน็กกับกามินได้ฝ่าดราม่าและความเข้าใจกันแล้วนะคะ สาวกามินก็ได้พูดสถานะของตัวเองชัดๆค่ะว่าแน็กคือ boyfriend พร้อมกับเรียกภาษาไทยอีกว่าที่รักอีกด้วย ซึ่งปัจจุบันนะคะ ทั้งคู่ก็ได้กลายเป็นคู่จริงกันไปที่เรียบร้อยแล้ว และในนามของ Big Girl นะคะ ก็ขออวยพรให้กามินเป็นที่รักของคนไทย และมีความรักที่สวยงามกับแน็กชาลีไปนานๆนะคะ และก็ขอมอบสโลแกนนี้ให้กับกามินโดยเฉพาะเลยค่ะ Lucky in Game and Lucky in Love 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 กามินนะคะ ขอบคุณค่ะ